วันนี้มาอัปเดตนะคะ สถานการณ์ ที่สู้รบกันระหว่างกัมพูชากับไทยนะคะ วันนี้วันที่ 25 นะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็รอเพื่อนนะคะ ที่กำลังอพยพมาจากอำเภอขุขันธ์นะคะ ซึ่งห่างจากชายแดนไม่ถึง 50-60 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้ ที่ขุขันธ์ที่ภูสิงห์นี้เขาให้ อพยพออกจากพื้นที่นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังมีการสู้รบกัน ตอนนี้ก็นั่งรอ เพื่อนนะคะ ที่กำลังเดินทางมา ก็ขอส่งเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขอให้เกิดเหตุการณ์นี้จบลงโดยเร็วนะ เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะคะ คำถามนี้ ขึ้นมาตลอด เพราะว่าเมื่อสมัย 40 กว่าปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นที่มีการสู้รบกันระหว่าง ไทยกับเขมรนะคะ เมื่อสมัยเด็กๆก็จะได้ยินเสียงปืนคำรามนะคะ ตอนนั้นก็คือสมัยนั้นอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ยังไม่มีความก้าวหน้านะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าอาวุธที่เขมรใช้นี้ในรัศมีที่ 130 กิโลเมตรนะคะ หรืออาจจะไกลกว่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนะคะ ของเราโคกหนองนาเราอยู่ห่างจากเขมรนี้ประมาณไม่ถึง100 กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในกลุ่มพื้นที่สีส้มนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ เป็นกำลังใจให้ เราก็คงไม่อพยพหนีไปไหนนะคะ เราก็คง ตั้งหลักปักฐานที่นี่ แล้วก็ ขอให้พระคุ้มครองทุกคนนะคะ ให้ปลอดภัย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคน อีกทีนะคะ
ในระหว่างที่รอเพื่อนอพยพมานะคะ ก็มาเดินเลาะดูนา ดูท้องทุ่งนาบ้านเราเงียบสงบนะคะ จะดีมากๆถ้าไม่มีสงครามแบบนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ